โสภณเจตสิก กลุ่มที่สอง วิรตีเจตสิกสาม วิรตีเจตสิก เป็นธรรมชาติที่ทำให้งดเว้น หรือระงับยับยั้งการทำบาปทางกายและทางวาจา ขณะที่กำลังประสบเหตุที่จะให้ทำบาปเหล่านั้นก็งดเว้นไม่กระทำการทำบาปทางกาย กายทุจริตสาม ได้แก่ การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การทำบาปทางวาจา วจีทุจริตสี่ ได้แก่ การพูดเท็จ พูดยุยงส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ การงดเว้นจากบาป วิรัต มีสามลักษณะคือ 1. สัมปัตตวิรัต การเว้นเมื่อประสบเหตุซึ่งหน้า คือไม่ได้สมาทานศีลมาก่อน แต่เมื่อประสบเหตุให้ทำบาป ก็ละเว้นได้ทันทีในขณะนั้น เพราะคิดว่าสัตว์ทั้งหลายก็รักชีวิตของตนทั้งสิ้น แม้แต่การตบยุงก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เพราะเป็นบาป 2. สมาทานวิรัต การเว้นด้วยการสมาทานคือ ได้สมาทานศีลไว้ก่อนแล้ว เมื่อประสบเหตุที่จะกระทำบาปก็งดเว้นได้ ตามที่สมาทานไว้ 3. สมุจเฉทวิรัตคือ การงดเว้นจากบาปอกุศล ทั้งทางกายและทางวาจา ได้อย่างเด็ดขาด เป็นการงดเว้นโดยปกติ ของพระอริยบุคคล ที่ไม่มีโอกาสจะล่วงละเมิดอีกเป็นอันขาด วิรติเจตสิก จะทำให้เกิด การงดเว้นเฉพาะหน้า คือในขณะที่กำลังเผชิญหน้า กับเหตุ ที่จะให้ทำบาปเหล่านั้น หากยังไม่มีเหตุการณ์ให้ทำบาป แต่ตั้งใจไว้ตลอดเวลาว่า จะไม่ยอมทำบาป นั่นเป็นอาการของเจตนาเจตสิก มิใช่วิรติเจตสิก วิรตีเจตสิกมี3ชนิดคือ 1. สัมมาวาจาเจตสิก เป็นเจตสิกที่ทำให้เกิดการงดเว้นวจีทุจริตทั้งสี่คือ พูดเท็จ พูดยุยงส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ ที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพ เมื่อเจตสิกชนิดนี้เกิดขึ้น จะระงับยับยั้ง มิให้กระทำวจีทุจริตสี่ ในเหตุการณ์ที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้านั้น ถึงแม้จะมีโอกาสทำทุจริตได้ แต่ก็ไม่ทำ สัมมาวาจาเจตสิกนี้เกิดได้ ในมหากุศลจิต8และโลกุตระจิต8หรือ40เท่านั้น เมื่อเกิดกับมหากุศลจิต8จะระงับยับยั้งวจีทุจริตสี่ ในเหตุการณ์ที่กำลังปรากฏเฉพาะหน้า แต่เมื่อเกิดกับโลกุตระจิต8หรือ40จะทำหน้าที่ประหารวจีทุจริตสี่ เพื่อให้เว้นจากวจีทุจริตสี่ได้โดยเด็ดขาด 2. สัมมากัมมันตะเจตสิก เป็นเจตสิกที่ทำให้เกิดการงดเว้น จากกายทุจริตทั้งสาม คือ การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม ที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาชีพ เมื่อเจตสิกชนิดนี้เกิดขึ้น จะระงับยับยั้งมิให้กระทำกายทุจริตสาม ในเหตุการณ์ที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้านั้น ถึงแม้จะมีโอกาสทำทุจริตได้ แต่ก็ไม่ทำ สัมมากัมมันตะเจตสิกนี้ เกิดได้ในมหากุศลจิต8และโลกุตระจิต8หรือ40เท่านั้น เมื่อเกิดกับมหากุศลจิต8จะระงับยับยั้งกายทุจริตสาม ในเหตุการณ์ที่กำลังปรากฏเฉพาะหน้า แต่เมื่อเกิดกับโลกุตระจิต8หรือ40จะทำหน้าที่ประหารกายทุจริตสาม เพื่อให้เว้นจากกายทุจริตสามได้โดยเด็ดขาด 3. สัมมาอาชีวเจตสิก เป็นเจตสิกที่ทำให้เกิดการงดเว้น จากกายทุจริต3และวจีทุจริต4ที่เกี่ยวกับอาชีพ ในเหตุการณ์ที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้านั้น ถึงแม้จะมีโอกาสทำทุจริตได้แต่ก็ไม่ทำ เช่น คิดจะโกงตาชั่ง อวดอ้างสรรพคุณสินค้าเกินความเป็นจริง นำสิ่งปลอมปนมาผสม เพื่อให้มีกำไรมากๆ โกหกหลอกลวงลูกค้าเป็นต้น สัมมาอาชีวะเจตสิกนี้ เกิดได้ในมหากุศลจิต8และโลกุตระจิต8หรือ40เท่านั้น เมื่อเกิดกับมหากุศลจิต8จะระงับยับยั้งการกระทำทุจริตเกี่ยวกับอาชีพในเหตุการณ์ที่กำลังปรากฏเฉพาะหน้า แต่เมื่อเกิดกับโลกุตระจิต8หรือ40จะทำหน้าที่ประหารกายทุจริต3และวจีทุจริต4ที่เกี่ยวกับอาชีพ เพื่อให้เว้นทุจริตที่เกี่ยวกับอาชีพได้โดยเด็ดขาด 1. เมื่อคิดทำธุรกิจดังต่อไปนี้เช่น ฆ่าสัตว์เป็นอาชีพ ลักขโมยเป็นอาชีพ ค้าอาวุธ ขายยาพิษ ขายยาเสพติดหรือของมึนเมา ค้ามนุษย์เป็นต้น แต่จะคิดได้ว่าอาชีพเหล่านี้เป็นบาปเป็นสิ่งไม่ดี จึงเปลี่ยนใจ ที่จะไม่ประกอบอาชีพเหล่านี้ ก็เป็นผลมาจากสัมมาอาชีวะเจตสิกทั้งสิ้น วิรติเจตสิกทั้งสาม จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีสิ่งที่พึงงดเว้นมาปรากฏเฉพาะหน้าที่เรียกว่า วิรมิตภวัตถุ ตัวอย่างเช่น ในขณะที่มีคนมาด่า จึงคิดจะด่าตอบ แต่เห็นว่าการด่าตอบคนอื่นนั้นเป็นสิ่งไม่ดี จึงหยุดคำด่า ที่จะหลุดออกจากปากไว้ได้ นี้เรียกว่าสัมมาวาจา ในขณะที่ยุงกำลังกัดตนอยู่นั้น จะเงื้อมือไปตบ แต่เกิดความคิดขึ้นมาได้ ในขณะนั้นว่า การตบยุงเป็นสิ่งที่ไม่ควรตบ เป็นบาป จึงไล่ยุงไปโดยไม่ตบ นี้เรียกว่า สัมมากัมมันตะ ในขณะที่ลูกค้ามาซื้อของตอนแรกคิดจะนำของปลอมมาให้ แต่กลับคิดได้ว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการหลอกลวง ฉ้อโกงลูกค้า จึงหยุดความคิดที่จะทำทุจริตดังกล่าว แล้วไปนำของแท้มาให้ลูกค้า นี้เรียกว่า สัมมาอาชีวะ วิรตีเจตสิกสามเป็นเจตสิกจำพวกนานากถาติ เพราะประกอบกับมหากุศลจิต8ได้เป็นบางครั้งบางคราว และประกอบไม่พร้อมกัน เนื่องจากอารมณ์ที่ทำการงดเว้นนั้นแตกต่างกัน แต่เมื่อประกอบกับโลกุตระจิต8หรือ40จะประกอบได้โดยแน่นอนและพร้อมกันเรียกว่า นิยตะเอกะโตโยคีเจตสิก แปลว่า เจตสิกที่ประกอบกับจิตโดยแน่นอนและพร้อมกัน